พูดแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มากินลวกสไบนางด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ FC ทุกคนค่ะ
ถ้ามันบ่ดีก็ยังค่อยเอาใหม่
มาขยับมา ก็ต้องพูดกูพูดคนเดียว
โอ้
ขยับออกมา เห็นหน้าเห็นกูกินบ่ มากินด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ
ถ้ามันบ่ดีก็ยังค่อยเอาใหม่
ก็เอาใหม่ทำไม
เนี่ย
เอาแบบนั้นแหละ
กูก็อดบ่ไหวกูกินนำเนี่ย
ค่ะ อร่อยมาก วันนี้ไม่ได้เตรียมผักนะคะ ผักไม่มีค่ะ แล้วก็เราไม่ได้เตรียมโต๊ะอะไรนะคะ ก็ต้องถือกินแบบนี้แล้วค่ะยั่วๆค่ะ อร่อยมาก อันนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะคะ สไบนางหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ
เขาเอิ้นอิหยังอ๋อลืมไป
เป็นสไบนางนะคะ หรือว่า30 กีบอะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่แหละค่ะ เพราะว่าขากล้องก็ไม่มีนะคะ มือกล้องจำเป็นค่ะ เห็นมันสั่นกูบอกจับ
ลืม เอ้ามันก็บ่เป็นไรดอกเสียนิดหน่อย เอาพอยัง ครับ
ได้ตามขึ้นไป
กูก็สิได้กินเดี๋ยวมันก็กินหมดก่อนกูนี่
อากาศแบบว่าร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะ ยั่วๆเลยค่ะ ไม่ต้องดูหน้าคนนะคะ ดูเนี่ยค่ะ
เอา
น้าแม่แจ็ค
หมดก่อนกูจักนั่นน่ะ
ยั่วๆค่ะ อร่อยมาก กินแบบไม่มีผักมีอะไรเลยนะคะ
โอ้ยกว่าจะยี่ฮอดสามมันก็หมดพุ่นเนาะ
อร่อยมาก เพราะว่าวันนี้เป็นตลาดที่อำเภอนะคะ ก็เลยไปซื้อมานะคะนี่ค่ะ ยั่วๆค่ะ ไม่ได้ลงคลิปไปเกือบ4 เดือนนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์พัง แล้วก็เพิ่งมาเริ่มทำใหม่นะคะ ช่วยติดตามด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube ทัดดาวอินดี้นะคะ แล้วก็ อีกช่องทางหนึ่งทางเพจนะคะ ทัดดาวอินดี้แฟนเพจค่ะ ยั่วมาก กรอบๆมากเลยค่ะ
ไป
สุดยอด ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อาจจะแบบว่า เพราะว่าขากล้องเรายังไม่ได้ประกอบนะคะ ร้อนมากเลยอบอ้าวเหงื่อ ได้ไหม เดี๋ยว ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวด้วยนะคะ ทัดดาวอินดี้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ โอ๊ตสีแดง